บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศรอห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ส่งให้เรามาอยู่ในอุมมะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะฮฺของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัสซาบิกูนัลอวัลลูนะมินัลมุฮาญิรีนวัลอันซอรวัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันฮุวะอัดดะละฮุมญันนาตินตะญรีมินตะติฮัลอันฮาร คอลิดีนะฟีฮาอาบะดาซาลิกันฟาวซุนอาซีม ความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าจากบรรดาผู้ที่อพยพก็คือมุฮาญิรีน และผู้ที่ให้การช่วยเหลือนั่นก็คือชาวอันซอรและผู้ที่ดำเนินความดีตามพวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอใจพวกเขาและพวกเขาก็พอใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงเตรียมสวงสวรรค์ซึ่งมีลำธารหลายสายไหลผ่านคอลิดีนะฟีฮาอาบะดาซาลิกันฟาวซุนอาซีมพวกเขาเหล่านี้แหละคือพวกเขาจะได้พำนักอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่กลุ่มคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรับรองก็คือมุฮาญิรีนก็ผู้ที่อพยพและผู้ที่ให้การช่วยเหลือก็คือชาวอันซอรและก็ผู้ที่ติดตามในเรื่องของความดี จะเห็นได้ว่านี่คือความสำเร็จของกลุ่มคนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอบรม ความเข้าใจในหลักของอิสลาม จนกระทั่งเขาเป็นกลุ่มชนที่มีความสูงส่งเป็นกลุ่มคนที่เป็นต้นแบบ ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ว่า คอยรุนนาซิกรณีซุมมันลาซีนายาลูนะฮุมซุมมันลาซีนายาลูนะฮุม กลุ่มชนที่ดีที่สุดก็คือกลุ่มชนในยุคของฉันหลังจากนั้นก็ตัดไปนะครับจากบรรดาซอฮาบะฮ์ก็เป็นตาบีตาบีอีนนี่คือกลุ่มชนนี่คือสิ่งที่กลุ่มคนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์รับรองว่าเป็นกลุ่มคนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเรามาดูถึง คำยืนยันของนักวิชาการท่านสำคัญก็คือท่านฮัสซันอัลบัศรีได้ทรงกล่าวไว้ ว่า ความดีเด่นของบรรดาซอฮาบะฮ์ที่มีอยู่ในโลกดุนยานี้มีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งเขาอยู่ในกับความถูกต้องสิ่งใดก็ตามที่เป็น สัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูลเขาจะอยู่ในสิ่งที่เป็นความถูกต้องและเขาก็จะ หันหลังให้กับสิ่งที่เป็นต้องห้ามในสิ่งต่างๆประการที่สองก็คือเขาจะเป็นผู้ที่เสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้อิสลามนั้นได้มีความเจริญและก็อิสลามนั้นจะได้เป็นที่ประจักษ์ต่อมวลมนุษยชาตินะประการต่อมาก็คือพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีความอ่อนโยนก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีความแข็งกระด้างแต่พอได้รับอิสลามแล้วเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีความอ่อนโยนต่อพี่น้อง มุสลิมของเขา ประการต่อมาก็คือพวกเขานั้น เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและก็พลีชีพในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อปกป้องศาสนาอันถูกต้องพวกเขาพร้อมที่จะพลีชีพในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมา ท่านฮัสซันอัลบัศรีได้ทรงบอกก็คือพวกเขาเหล่านี้มีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเพื่อพวกเขาต้องการที่จะมี ชีวิตที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานในโลกอาคิเราะห์นี่คือคุณลักษณะคร่าวๆซึ่งยังมีอีกมากมายที่ ท่านฮัสซันอัลบัศรีได้บอกถึงลักษณะของบรรดาซอฮาบะฮ์ที่พวกเขา มีความสำเร็จในโลกดุนยาอันนี้ นี่เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ใช้เวลา 23 ปีในการที่จะสร้างอุมมะห์ประชาชาติ เป็นแบบอย่างให้แก่มวลมนุษยชาติซึ่งไม่มีบรรดานบีใดๆที่จะมีกลุ่มชนที่เชื่อฟังต่อท่านรอซูลุลลอฮ์เหมือนกับ ในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเมื่อกลุ่มคนเหล่านี้ถูกรับรองจากอัลลอฮ์และรอซูลแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะศึกษาเรียนรู้ถึงความสำเร็จความมุ่งมั่นของบรรดาซอฮาบะฮ์เพื่อที่เราจะนำมาใช้กับการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเป็นกลุ่มชนหนึ่งที่ได้ติดตามความดีเป็นบุคคลที่จะได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะเป็นกลุ่มคนหนึ่ง ที่จะได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการที่เรานั้นได้ถอดแบบอย่างของกลุ่มคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วมาใช้กับการดำเนินชีวิตในตัวของเราในครอบครัวของเราและก็สังคมของเราก็ฝากเตือนตัวของผมและก็พี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์